เมื่อร็อบโบร่วงโรย มิลอส เคอร์เคสคือคำตอบผมว่าวลีนี้เนี่ยแฟนๆลิเวอร์พูลเริ่มได้ยินกันมากขึ้นนะครับและก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดีลที่น่าสนใจครับกับแบ็กซ้ายตัวใหม่ของทัพหงแดง แต่คำถามในคลิปนี้ก็คือมิลอส เคอร์เคสเนี่ยมีดีอย่างไรและจะเข้ามาอยู่ในระบบการเล่นของ Arne Slot ได้ดีแค่ไหนติดตามที่นี่กับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์นะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista Story ครับเด็กระเบิดชาวฮังการีนคนนี้นะครับเริ่มต้นในการเป็นเด็กเยาวชนของสโมสรราปิดเวียนนาครับยักษ์ใหญ่ในออสเตรียเลยแล้วก็เข้ามาอยู่ในแคมป์ศูนย์ฝึกเยาวชนเนี่ยตั้งแต่อายุ 11 ขวบนะครับแต่ระยะเวลาการเดินทางของเขาเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าตอนที่อายุ 16 ปีครับเข้ามาอยู่กับสโมสรเหยื่อไม่คุ้นชื่อเลยครับแต่ทีมทีมนี้ถือว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานครับในลีกของฮังการี แม้ว่าณปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงครับเดี๋ยวลีกรองเดี๋ยวลีกสูงสุดแต่ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์นี่คือทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของฮังการีมาแล้ว4สมัยครับและที่สำคัญครับเป็นทีมที่มีชื่อเสียงครับโดดเด่นในเรื่องของการปั้นเด็กสนามหญ้าของพวกเขาเพียงแค่ 15,000 คนครับอาจจะฟังดูน้อยนิดนะฮะ แต่ความทันสมัยเทคโนโลยีอุปกรณ์ความพร้อมในการปลุกปั้นเด็กเยาวชนคนหนึ่งเนี่ยเหยื่อได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ซึ่งที่นี่แหละครับที่ทำให้มิลอส เคอร์เคสนั้นแปลเปลี่ยนจากเด็กวัยรุ่น กลายเป็นผู้ใหญ่อย่างรวดเร็วเพราะเขาถูกผลักดันขึ้นซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยทันทีเลยนะครับแล้วในทีมชุดใหญ่ณเวลานั้นก็เต็มไปด้วยบรรดาแข้งตัวเก๋าหลายๆคนครับที่เคยมีประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะในลีกท็อปของยุโรปหนึ่งในนั้นครับ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลของมิลอส เคอร์เคสคือทอมัส พริสกินครับ แฟนๆยุคสักต้น 2000 ปลาย 90 อาจจะพอคุ้นชื่อกันอยู่นะครับพริสกินอดีตกองหน้าทีมชาติฮังการีครับเคยมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกกับหลายสโมสรมากครับวัตฟอร์ด ดาร์บี้ สวอนซีซึ่งณเวลาที่เคอร์เคสเข้าไปอยู่กับสโมสรเยือนะครับพริสกินก็ถือว่าเป็นกองกำลังหลักสำคัญของทีมและก็เป็นนักเตะตัวเก่าที่พร้อมจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเด็กๆเยาวชนสิ่งสำคัญที่เคอร์เคสได้รับก็คือความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจครับไอการที่คุณอายุเพียงแค่ 16-17 แล้วถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทันทีเหมือนกับ คุณโดนผลักตกน้ำครับต้องเอาตัวรอดให้ได้เพราะคุณจะโดนแบบรับน้องเยอะแยะมากมายการปะทะที่ดุดันการเสียบการชนการเล่นที่มันแบบผู้ใหญ่เข้าเล่น เหมือนเป็นการสอนไกลๆเขาว่า ถ้านายอยากก้าวข้ามจากเด็กวัยรุ่นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ต้องแกร่งให้พอต้องเอาให้อยู่ต้องรับมือกับมันให้ได้ซึ่งพริสกินสอนแบบนี้แหละครับ พร้อมกับวิธีการแนวความคิดที่ถ่ายทอดมา จากประสบการณ์ของเขาเพื่อให้เคอร์เคสนั้นกลายเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมทั้งในและนอกสนามโดยเฉพาะในเรื่องของทัศนคติที่แข็งแกร่งมากๆณเวลานั้นครับบนวัยเพียงแค่17 ปี มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เขา ติดทีมชาติฮังการีชุด U21 ใช่ครับเคอร์เคสแบกอายุราวๆ4 ปีครับ ลงเล่นเป็นตัวหลักให้ทีมชาติฮังการีชุด U21 ปี แล้วครั้งนั้นแหละครับ มันก็เหมือนเป็นการ เบิกเนตรครับให้กับบรรดาแมวมอง ทั่วทั้งยุโรป หนึ่งในแมวมองสำคัญก็คือมาจากเอซีมิลานครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วพอเรื่องราวของมิลอส เคอร์เคสไปเข้าหูของเปาโลมาดินีครับแล้วมาดินีก็เช็คของแบบละเอียดยิบ เพราะนี่คือ ตำนาน ตำแหน่งแบ็กซ้ายของโลกลูกหนัง เราใช้คำนี้ได้เลยครับไม่ใช่เพียงแค่ ของเอซีมิลานหรือวงการฟุตบอลอิตาลีหรือทีมชาติอิตาลี แต่ คือไอคอนสัญลักษณ์ของตำแหน่งแบ็กซ้ายในโลกลูกหนัง ยุคใหม่ได้เลยครับสำหรับเปาโลมาดินี เพราะฉะนั้น การที่เด็กคนหนึ่งอายุ 17 ได้รับการยอมรับจากเปาโลมาดินี มันแทบจะ ไม่ต้องเสียเวลาคิดเลยครับ เคอร์เคสเล่าให้ฟังบอกว่าแค่รับสายจากมาดินีครับ มันก็แทบจะ ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยครับพร้อมตอบตกลงและเก็บกระเป๋าไปมิลานทันที นั่นคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญครับของมิลอส เคอร์เคส เพราะที่มิลาน มันยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆครับต่อให้จะได้รับการ approve แล้วจากทางเปาโลมาดินีแต่เคอร์เคสเข้าไปในวัยเพียงแค่ย่าง18 ปีครับ 17-18 เพราะฉะนั้นเส้นทางในการฝ่าฟันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันมีช่องว่างมหาศาลมากๆครับประกอบกับทัพปีศาจแดงดำในยุคเวลาตรงนั้นเนี่ยตำแหน่งแบ็กซ้ายที่จับจองไว้แล้วก็คือเจโอ เอร์นันเดส ซึ่งอยู่ในร่างทองเลยครับเตโอร่างทองเลยครับ ตัวหลักของมิลานตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสถ้ามองถึงเส้นทางการเบียดแย่งตำแหน่งมันยากมากๆครับ แต่สิ่งที่เคอร์เคสได้รับก็คือการมีเจโอ เอร์นันเดสเป็นแบบอย่างนี่แหละครับซ้อมด้วยกันมองเห็นอยู่หยิบจับแบบอย่างตัวอย่างที่ดีจากเจโอเคอร์เคสเล่าให้ฟังบอกว่าผมดูเจโอเล่นบ่อยมากครับแล้วก็ยังคงดูอยู่ เขาสอนผมหลายเรื่องเกี่ยวกับการเล่นเกมรุกเช่นวิธีการหาช่องในด้านในวิธีการสร้างพื้นที่ด้วยความเร็วที่เรามีและวิธีใช้ความเร็วของเราให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดจะเรียกได้ว่าเทโอนั้นเป็นอีกหนึ่งอาจารย์ของมิลอส เคอร์เคสก็พูดได้ครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นราวๆ1ปีครับ ที่เคอร์เคสอยู่กับเอซีมิลาน โดยที่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยแต่ได้แบบอย่างจากเทโอ เอร์นันเดสนั่นแหละครับเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ประสบการณ์ทั้งหมด จนเข้าปี 2022 นั่นแหละครับเขารู้สึกว่าโอเคครับ การรอคอยบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ณเวลาตรงนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าโอกาสมันยากเหลือเกินครับในการขึ้นไปเบียดกับเทโอ เอร์นันเดสเพราะฉะนั้นเขาต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอครับ การเดินทางเริ่มต้นใหม่อีกครั้งปี 2022 ครับเขาย้ายมาอยู่กับอาซัดอักมาในเนเธอร์แลนด์ครับซึ่งใช้เวลาปรับตัวหรือการพิสูจน์ตัวเองราวๆ2เดือนเท่านั้นครับกับวัยเพียงแค่ teenage ครับ18 ปีไปปลายเท่านั้นเคอร์เคสขยับขึ้นมาเป็นตัวหลักของอาซัดอักมาอย่างรวดเร็วครับพร้อมกับประเดิมสนามในทีมชาติฮังการีชุดใหญ่และหลังจากนั้นครับเขาก็เริ่มปักหมุดชื่อของตัวเองบนโลกลูกหนัง ในฐานะของการเป็นแบ็กซ้ายดาวรุ่งจอมบุก ที่มีส่วนร่วมกับเกมรุก ทำประตูได้แอสซิสต์ได้พลังงานเหลือล้นวิ่งไม่มีหมด ซึ่งผลงานกับอักมาในซีซั่นนั้นแหละครับมันยอดเยี่ยมมากๆครับยิงไป5ประตู7แอสซิสต์เล่นทั้งหมด52เกมครับทุกรายการถือว่าเยอะมากๆครับและมันก็เพียงพอครับที่ทำให้แมวมองจากฝั่งของพรีเมียร์ลีกนั้นจับตาดู ซึ่งทีมที่ ได้รับชัยชนะในดีลนี้ก็คือบอร์นมัธครับและคนที่เป็นคนเจรจาในการดึงตัวมิลอส เคอร์เคสมาอยู่กับบอร์นมัธก็คือริชาร์ดฮิลส์ครับผู้อำนวยการคนปัจจุบันของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองครับ ที่บอร์นมัธครับภายใต้การนำทีมของอันโตนี อิราโอราเคอร์เคสพิสูจน์ตัวเองในทุกๆวันครับและพยายามแสดงผลงานอย่างชัดเจนด้วยศักยภาพที่เขามีความเร็วความแข็งแกร่งทางร่างกายความสามารถในการเติมเกมรุกและเกมรับอย่างมีประสิทธิภาพที่สมดุลกัน เขาเติบโตและไปได้สวยกับบอร์นมัธมากๆครับซึ่งมีแผนการเล่นที่เน้นเกมรุกจากแนวหลังและกดดันสูงอยู่แล้วเคอร์เคสมีคุณสมบัติตรงตามสเปคนี้เลยครับโดยเฉพาะความสามารถในการเติมเกมรุกและเล่นในระบบ pressing ที่เข้มข้นครับแต่อีกหนึ่งคุณสมบัติที่มันโดดเด่นเหลือเกินครับซึ่งคนที่บอร์นมัธนั้นชื่นชมมากๆก็คือ character หัวจิตหัวใจของการเป็นนักสู้เนี่ยแหละครับช่วงแรกๆครับที่เจอกันระหว่างเคอร์เคสกับอิราโอราอิราโอราถามว่าเป้าหมายของนายคืออะไร เคอร์เคสตอบโดยทันทีนะครับบอกว่า ผมอยากจะเป็นแบ็คเบอร์หนึ่งของโลกในอนาคต เอาแค่คำตอบนี้ครับ ก็ชนะใจอิราโอราเรียบร้อยแล้วเพราะมันบ่งบอกครับว่าความมุ่งมั่นของคุณมีแค่ไหนเป้าหมายของคุณใหญ่ขนาดไหน เราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตจะไปได้ถึงจุดนั้นหรือเปล่ากับการเป็นฟูลแบ็กเบอร์หนึ่งของโลก แต่แค่คิด และมีความฝันตรงนี้ มันก็เพียงพอแล้วครับ กับเด็กที่เพิ่งอายุเพียงแค่18ย่าง19และทุกอย่าง มันก็อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละครับซีซั่นแรกอาจจะมีช่วงเวลาของการปรับตัวและต้องใช้เวลาในการ พิสูจน์ตัวเองอยู่พอสมควรครับซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ตัวของมิลอส เคอร์เคสนะครับแต่รวมถึงบอร์นมัธภายใต้การนำทีมของอันโตนี อิราโอราด้วย ถ้าใครจำกันได้ครับ ช่วงแรกที่อิราร่ามาคุมบอร์นมัธก็เละเทะไม่เป็นท่าเหมือนกันครับ 10 เกมแรกแพ้ไปถึง 7 นัด แต่หลังจากนั้นล่ะครับอิราร่าก็ค่อยๆ ปรับจูนจังหวะวิธีการเล่น ให้มันเข้ากับทีมอย่างบอร์นมัธ ที่ไม่ต้องบ้าระห่ำวิ่งแบบ pressing แดนบนตลอดเวลา แต่รู้จักจังหวะจะโคนมากขึ้น และมันก็เป็นผลครับ บอร์นมัธหลังจากนั้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ สร้างผลงานอย่างเสถียรและไม่เคยตกลงไปอยู่ในสถานการณ์ที่ ต้องดิ้นรนหนีตกชั้น ซึ่งมันก็หมายความว่านักเตะของบอร์นมัธก็ทำผลงานได้ดีตามไปด้วย ซึ่งรวมถึงมิลอส เคอร์เคสด้วยครับ ผลงานของเขาค่อยๆ เป็นรูปเป็นร่างและจับต้องได้โดยเฉพาะซีซั่นที่ผ่านมาครับ ลงเล่นทุกนัดในศึกพรีเมียร์ลีกครับ กลายเป็นแกนหลักสำคัญครับในการขึ้นเกมทางกราบซ้าย ทั้งรับและรุก พลังงานเหลือล้นครับ และมีภาพจำอยู่หลายๆ ครั้งครับที่เราเห็นมิลอส เคอร์เคส วิ่งทางตรง 50 หลา 60 หลา 70 หลา จากแดนของตัวเองขึ้นไปสู่พื้นที่สุดท้าย และจบด้วยการแอสซิสต์หรือทำประตูได้ด้วย ไอ้ภาพตรงนั้นแหละครับ มันเป็นบทพิสูจน์ ว่าทุกอย่างนั้น มันเพาะบ่มจนสุกงอม และที่สำคัญครับ วินัยเกมรับก็ไม่เคยหลงระเริงครับ ทำได้ดีในระดับสอบผ่านได้เลย ซึ่งมาถึงณปัจจุบันเนี่ย เคอร์เคสอายุเพียงแค่ 21 ปีครับ และถ้าเรามองหาคุณสมบัติแบบนี้ครับ ฟูลแบ็กอายุเท่านี้เป็นตัวหลักของสโมสรที่เล่นอยู่ในลีกท็อปของยุโรป และมีผลงานสม่ำเสมอ ลงเล่นตลอดทั้งซีซั่นในเกมลีก มันจึงไม่แปลกครับที่ทำให้เคอร์เคสนั้นได้รับการยกย่องและถูกพูดถึงในวงกว้างมากขึ้น ในเว็บไซต์ Transfer Market ครับมีการระบุมูลค่าของเขาเอาไว้ว่าเขาเป็นฟูลแบ็กอายุไม่เกิน 21 ปีที่มีค่าตัวสูงเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับในตัวเลข 35 ล้านยูโร เป็นรองเพียงแค่คนเดียวครับกับตำแหน่งฟูลแบ็กที่อายุไม่เกิน 21 ปี ก็คืออเลฮันโด บาลเดเด็กระเบิดของบาร์เซโลนานั่นแหละครับ ซึ่งบาลเดนั้นมีมูลค่าสูงอยู่ที่ 60 ล้านยูโร จนกระทั่งซัมเมอร์นี้แหละครับ อีกหนึ่งย่างก้าวสำคัญก็เกิดขึ้น ในการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล เพื่อ เป็นตัวแทนระยะยาว ของแอนดี้โรเบอร์สัน ซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ย ถ้าถามแฟนหงส์ด้วยกัน ทุกคนพอจะทราบอยู่แล้วครับว่าเป็นหนึ่งในจุด ที่หลายๆ คนเชื่อว่าต้องมีการเสริมทัพแน่ๆ เพราะผลงานของร็อบโบในซีซั่นที่ผ่านมา เราก็ต้องยอมรับเขาว่าอาจจะไม่เหมือนคนเดิมครับ ไม่ใช่ร็อบโบเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ผลงานก็ร่วงโรยตามวัยและสังขาร เขาอายุ 31 ปีแล้วครับ ส่วนตัวเลือกอีกคนก็คือคอสตาซิมิกาสบนวัย 29 ปี ถึงณตรงนี้ หลายๆคนก็มองคล้ายๆครับว่า ซิมิกาสดีไหมดีครับ แต่ดีเพียงพอที่จะยืนระยะเป็นตัวหลักไปอีกสัก 3-4 ปีหรือเปล่า หรือจะดีขึ้นมากกว่านี้หรือไม่ อันนั้นแหละครับเป็นเครื่องหมายก้อนใหญ่ มันจึงมีการเดินเครื่องดีลนี้เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือต้องการแบ็กซ้ายตัวใหม่ที่สามารถยืนระยะ ในอีกหลาย ๆ ปีข้างหน้าได้ ด้วยวัยที่ไม่มากเกินไป และมีผลงานที่จับต้องได้ สเปคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ในตัวของมิลอส เคอร์เคสทั้งหมดเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ จากวลีข้างต้น เมื่อร็อบโบร่วงโรย เคอร์เคสคือคำตอบ เอาจากตัวเลขสถิติซีซั่นที่ผ่านมาครับ 2 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในการทำให้กับบอร์นมัธมิลอส เคอร์เคสครับสร้างโอกาสสำคัญให้กับทีมได้ถึง 36 ครั้ง ครอสบอลสำเร็จ 39 ครั้ง สถิติการเลี้ยงบอลสำเร็จเกินครึ่งครับ 56.4%และมีค่า XG ครับ expected goal นะครับอยู่ที่ 0.59 ครั้ง และค่า XG on target ครับมีโอกาสทำประตูและยิงเข้ากรอบเนี่ยสูงถึง 1.18 ครั้งต่อเกมครับนี่คือตัวเลขของตำแหน่ง fullback นะครับ และถ้ามองไปที่เกมรับล่ะ ที่มันเป็น คุณสมบัติพื้นฐาน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้คุณเล่นเกมรุกโดดเด่นขนาดไหนตำแหน่งพื้นฐานของคุณก็คือเป็นกองหลังอยู่ดีครับ ซึ่งตัวเลขของมิลอส เคอร์เคสที่มันออกมาก็คือเมื่อเข้า tackle ครับมีโอกาสเป็นฝ่ายชนะถึง 50% ครับเฉลี่ยต่อ 1 เกมนะฮะส่วนสถิติการดวลเดี่ยว 1 ต่อ 1 ในเกมรับเนี่ยเอาชนะได้ถึง 53.2% ลูกดวลกลางอากาศเอาชนะได้ 36.4% และมีสถิติการตัดบอลครับ intercept เนี่ย45 ครั้ง ซึ่งพอขมวดรวมกันแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนพอจะนึกภาพกันออกแล้วครับ ว่ามิลอส เคอร์เคส จะสามารถเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเลือก ที่น่าสนใจของอาเน่อ สล็อตครับดุดันกล้าหาญพลังงานเกมรุกชัดเจนเกมรับใช้ได้และมีความสดใหม่ด้วยวัยเพียงแค่ 21 ปียังมีเวลาในการพิสูจน์ตัวเองและยืนระยะได้อีกหลายปีครับนั่นคือคำตอบครับว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงต้องดึงตัวมิลอส เคอร์เคสเข้ามาร่วมทีม ถ้ามองถึงตรงนี้อย่างที่คุยกันไปแล้วครับเราเห็นอยู่แล้วครับว่ามิลอส เคอร์เคสเป็นนักเตะแบ็กซ้ายที่ถูกต้องตรงสเปคและสามารถคาดหวังได้แต่การยกระดับนั่นแหละครับการเดินทางของเขาจากบอร์นมัธมาสู่ลิเวอร์พูลแน่นอนครับความกดดันความคาดหวังมากขึ้นกว่าเดิมบางทีมันอาจจะเป็นก้อนนี้แหละครับที่เราต้องรอคอยการพิสูจน์ ว่ามิลอส เคอร์เคส สามารถก้าวข้ามได้หรือไม่จะกลายมาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลได้จริงหรือเปล่า จะรับมือกับสถานการณ์หลากหลายได้มากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญจะเล่นได้ดีเหมือนตอนที่อยู่บอร์นมัธ อย่างที่ทุกคนชื่นชมได้จริงๆหรือเปล่ารอคอยคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เอามาฝากสาวกหงแดงนะฮะต้อนรับนักเตะใหม่อย่างมิลอส เคอร์เคส คิดเห็นอย่างไรคาดหวังแค่ไหนกับแบ็กซ้ายคนนี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับสำหรับการติดตาม Footballista Story ทางช่องทางของ Main Stand Thailand ของเรานะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ